กลุ่มผู้ประกอบการคราฟต์เบียร์จากหลายพื้นที่ทั่วประเทศนะครับเกือบ 30 คนเดินทางไปศึกษางานดูงานการทำคราฟต์เบียร์กับผู้ประกอบการขนาดเล็กในจังหวัดนครราชสีมานะครับหลังจากที่พรรคร่วมรัฐบาลชุดใหม่ ที่มีพรรคก้าวไกลเป็นแกนนำลงนาม MOU ผลักดันนโยบายสุราก้าวหน้าเพื่อที่จะลดการผูกขาดกลุ่มทุนใหญ่ครับและเป็นการกระจายรายได้สู่ผู้ประกอบการรายย่อยให้มีการแข่งขันอย่างเป็นธรรมจนทำให้ผู้ประกอบการคราฟต์เบียร์รายย่อยทั่วประเทศให้ความสนใจที่จะตั้งโรงเบียร์ขนาดเล็กในท้องถิ่นนะครับ มีผู้ผลิตและจำหน่ายเบียร์ท้องถิ่นและเจ้าหน้าที่สรรพสามิตนครราชสีมาไปให้ความรู้ครับทั้งเรื่องของวิชาการด้านการทำคราฟต์เบียร์อย่างถูกวิธีและเรื่องของการคำนวณภาษีอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับผู้ร่วมก่อตั้งโรงเบียร์ในจังหวัดนครราชสีมาบอกว่าเดิมทีเนี่ยพรบสุราจำกัดสิทธิ์ในการขายสำหรับผู้ประกอบการรายย่อยก็คือห้ามบรรจุขวดหรือว่ากระป๋องจำหน่ายตามท้องตลาดทั่วไปครับถ้าลูกค้าต้องการจะดื่มก็ต้อง walk in เข้าไปที่ร้านเท่านั้นกฎหมายเดิมก็เลยมีการลักลั่นสิทธิ์ของการเข้าถึงสำหรับผู้บริโภคหรือว่าช่องทางการจำหน่ายสำหรับผู้ประกอบการรายย่อยครับ
อย่างเช่นในกรณีของเบียร์เนี่ยเบียร์โรงใหญ่ทำไมถึงบรรจุขวดได้บรรจุกระป๋องได้แล้วก็ไปขายโดยวิธีไหนก็ได้ผ่านช่องทางไหนก็ได้ ในขณะที่เบียร์โรงเล็กนะคะเบียร์โรงเล็กอย่างของเราอย่าง microbrewery หรือว่าสเกลเล็กเนี่ยก็คือก็จะมีข้อห้ามในเรื่องของโอเคก็ห้าม จำหน่ายข้างนอกห้ามบรรจุขวดห้ามบรรจุกระป๋องนะคะอันนี้ก็คือเป็นข้อห้ามที่มีความ ลักลั่นกัน เนาะก็คือห้ามเอาเบียร์ไปขายที่อื่นให้ขายเฉพาะในร้านอาหารในสถานที่ผลิตเท่านั้น
ผู้ผลิตและจำหน่ายเบียร์ท้องถิ่นบอกว่าการผลักดันพรบสุราก้าวหน้านอกจากจะเป็นการส่งเสริมให้ผู้ประกอบการโรงเบียร์ขนาดเล็กสามารถแข่งขันในตลาดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไทยได้อย่างเป็นธรรมแล้วก็ยังเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับพืชผลทางการเกษตรนะครับเพราะว่าคราฟต์เบียร์เนี่ยสามารถนำผลผลิตทางการเกษตรไม่ว่าจะเป็นข้าวผลไม้และมันสำปะหลังที่มีอยู่มาต่อยอดทำเป็นเบียร์รสชาติต่างๆได้อีกมากมายครับโดยเฉพาะข้าวสารหักซึ่งเดิมเนี่ยอาจจะไม่มีมูลค่าที่สูงนักนะครับแต่ว่าข้าวเหล่านี้เนี่ยสามารถนำมาทำเป็นคราฟต์เบียร์ได้ครับ